ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
เรื่องของหนังกลางแปลงที่จัดในพื้นที่สาธารณะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยทัวร์เนี่ยลงยับเลยลงที่ไหนใช่ไหมฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท
ก็แล้วแต่ว่าใครใครจัดทัวร์
เอาตกลงแล้วทำไมถึงจัดไม่ได้แล้วทางผู้ว่าก็บอกแล้วว่าไม่ใช่จัดก็ไม่เป็นไร เหตุผลทีแรกคนก็ยังไม่รู้เพราะว่าโยงไปบอกที่การเมืองแน่ๆเลยการเมืองแน่ๆเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทัวร์สองขบวนนะคะ
ครับ
มันก็มีทัวร์ที่เมื่อกี้ต๊อบพูดอะ ทัวร์ลงที่การรถไฟ
อืม
แต่มันก็มีทัวร์ที่ลงไปที่การจัดฉายหนังกลางแปลงเหมือนกัน
อ่ะยังไงอะครับทัวร์ลงฉายกลางแปลง
อ่ะ ถ้าคนที่ ไปลงที่การรถไฟก็คือทำไมไม่อนุญาต เป็นการเมืองหรือเปล่ากีดกันหรือเปล่าก็ไปที่ตรงนั้น
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันการรถไฟเขาก็ไม่ยอมที่จะเป็นเป้านิ่งให้เขาเอาปืนมายิงเขาง่ายๆ
อืม
เขาก็ชี้แจงนะครับว่าช่วงที่จะจัดนะเป็นช่วงหยุดยาวซึ่งผู้คนจะเยอะจึงไม่สะดวกให้จัดนี่ประการที่หนึ่ง
อ๋อตรงนั้นคือพื้นที่สาธารณะที่คนเดินทางไปมา
และเป็นช่วงหยุดยาว
หยุดยาวอ่า
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองไม่ได้ประสานขออนุญาตมา ต๊อบพื้นที่ราชการ ถ้าต๊อบเคยรับราชการต๊อบจะรู้ไม่ใช่จู่ๆใครจะทำอะไรได้โดยไม่มีเอกสารเป็นเรื่องเป็นราว
และต้องเตรียมการมีระยะเวลาด้วย
ใช่คือคุณจะมาใช้ปากเปล่าโดยที่ไม่ได้ขนาดพี่ทำรายการนะคะเพื่อที่จะไป ศึกษาเรื่องของสถานีกลางบางซื่อ พี่โทรศัพท์ไปติดต่อปั๊บเขาอนุญาตแต่เขาไม่ได้อนุญาตเฉยๆนะ
ครับเขายังไงฮะ
อาจารย์ช่วยกรุณาทำหนังสือเข้ามาด้วย
ให้อาจารย์ทำหนังสือเนี่ยนะ
ถูกต้องนี่คือระเบียบราชการต๊อบพี่ไม่รังเกียจที่จะทำเลย
อ่าอ่า
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยสมมติว่ามีคนไปเห็นพี่กำลังทำ ทำอะไรกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดไม่สามารถที่จะแสดงหลักฐานอะไรว่าพี่ได้ดำเนินการติดต่อมาเป็นเรื่องเป็นราวก็จะมาขอสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องสถานีกลางบางซื่อแล้วเราจะตอบคนที่เขาถามได้อย่างไร
แต่นี่ระดับผู้ว่าเชียวนะทุกอย่างมันน่าจะแบบลดลัดตัดตอนได้บ้างสิ
ตอบถ้าตอบเนี่ยนะยกเว้นให้หนึ่งรายตอบจะต้องยกเว้นไปเรื่อยๆ
อืม
อาจสมมติถ้าเกิดตอบขอได้แล้วพี่ไปขอเขาไม่ให้พี่แล้วทำไมให้ตอบอ่ะ
ครับ เออมาตรฐานอีก
ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวมันก็จะเป็นสองมาตรฐานสามมาตรฐานสี่มาตรฐานคืออันนี้ก็ที่ต๊อบพูดกันดีแล้วล่ะพี่อยากจะบอกว่ามันเป็นสังคมบ้านเราที่รูปหน้าประจมูก
อืม ครับ
เกรงใจคนนั้นเกรงใจคนนี้พอคนเกรงใจเราก็ทำให้พอคนไม่เกรงใจเราก็ไม่ทำให้เราก็เลยเดินด่าว่าสองมาตรฐานสามมาตรฐานงั้นทำให้มันเป็นมาตรฐานดีไหม
อ่า
อะตอนพี่ขอไปเนี่ยถามว่าคนที่พี่ขอไปเขารู้จักพี่ไหมล่ะเขาก็รู้จัก
อืมรู้อยู่แล้วแหละ
เขาก็อนุญาตแต่เขาก็ไม่ได้อนุญาตเฉยๆบอกอาจารย์ช่วยทำหนังสือมาด้วย
อืม อ้าว ถ้าในเมื่อ ในเมื่อต้องมีขั้นตอนมีแผนอะไรขนาดนั้น แล้วทำไมอันนี้ถามในฝ้าของแฟนคลับกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาคิดเห็นว่ามันไม่น่าใช่ ก็คือว่าแล้วทำไมโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ออกไปก่อนหน้านั้นเล่า
ก็นี่ไงสมมุติว่าถ้าเกิดต๊อบจะทำอะไรแล้วพี่เป็นเจ้าของสถานที่แล้วต๊อบไปออกโปสเตอร์พี่จะต้องโทรไปหาต๊อบเลยนะ คุณต๊อบคะคุณต๊อบยังไม่ได้ขออนุญาตเราเลยนะคะคุณต๊อบยังไม่ได้ติดต่อมาแล้วคุณต๊อบคุณต๊อบออกโปสเตอร์งั้นได้ยังไงล่ะคะ
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทางเราไม่สามารถจะอนุญาตได้ตกลงเนี่ยทางเราจะโดนประณามไม่อนุญาตคุณต๊อบ
นี่ไง
หรือคุณต๊อบจะโดนประณามว่าทำอะไรข้ามขั้นตอน
อ่า
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ของใคร เอฟ ซี ของมันแล้วนะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละคือประเด็นนะ แต่ทีนี้ทางพี่ศรีนี่นะฮะ อ่ะ มาดูความเคลื่อนไหวของพี่ศรีที่ออกมาโพสต์ถึงกรณีด้วยว่าแปลกใจถึงวิธีการทำงานของผู้ว่ากทมคนนี้ อ่า แถลงนะ ว่าแถลง เขาบอกว่าแถลงสร้างภาพก่อน ค่อยขอใช้พื้นที่ เฟนนี่เขาตั้งคำถามนะ
นี่ไงอันนี้ก็คือ เป็น เอฟ ซี อีกด้านหนึ่งถูกไหมคะแต่อีกด้านหนึ่งก็บอกก็เรื่องนี้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากมาย
อ่า อ่า
ทำไมจะต้องให้เป็นเรื่องเป็นราวยุ่งยากต่างๆนานาก็แค่ตั้งจอแล้วก็ไปดู เอาละสิ ก็แล้วแต่ อ้าวจริงๆแต่ถ้าสมมติคนที่เคยรับราชการ
อ่า
จะต้องเห็นด้วยกับคุณศรี
อืม
แล้วก็จะต้องเข้าใจการรถไฟ ว่าทำไมถ้าไม่มีการขอเป็นเรื่องเป็นราวเขาไม่สามารถให้ทำได้
อืม ไม่ได้เอามาเกี่ยวโยงกับเรื่องการเมือง เอ้ย นั่นฝั่งของนั้นฝั่งหนุนรัฐบาล
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องระเบียบราชการ
อืม
เป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
ต๊อบพี่เองทำงานสื่อมวลชนแล้วก็ต้องมีการไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ พี่จะต้องทำเรื่องทุกครั้งไม่ว่าพี่จะไปที่ไหนอย่างไรก็ตาม
อืม
พี่จะเริ่มต้นด้วยการเจรจาทางโทรศัพท์ แล้วเมื่อเจรจาเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานจะขอเสมอเลยค่ะ
อืม
ขอเอกสาร ว่าอาจารย์จะเข้ามาเมื่อไรด้วยวัตถุประสงค์อะไรอาจารย์จะเอาไปเผยแพร่ที่ไหนอาจารย์จะใช้เวลาเท่าไหร่ พี่ต้องเขียนหมดเลยนะต๊อบ
อาจารย์แล้วถ้าแบบนี้แฟนคลับคุณชัชชาติเขาบอกโอ้ยอย่างนี้มันทำให้ผู้ว่าของฉันเสียหน้าสิ แล้วผู้ว่าก็ต้องออกมาชี้แจงว่า เออถ้าไม่ได้มันก็ไม่เป็นไร
อ่าเอฟ ซีทางนู้นก็ว่าได้ถ้า เอฟ ซี ทางนี้บอก อุตส่าห์เป็นผู้บริหารแล้วทำไมถึงไม่รู้ระเบียบราชการว่าได้ไหมล่ะ
อ่า
เออ
<laughs> ได้ได้ได้
คือมันก็แล้วแต่คนจะมองถ้าคนทางนี้บอกว่าโอ้โหนี่ผู้ว่าเขากำลังจะทำให้ประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วคุณจะมาขัดมาขวางเนี่ยมันเป็นการเมืองหรือเปล่าก็ว่าได้ใช่ไหมแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ้าในเมื่อเป็นผู้บริหารหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำหรือข้าราชการการเมืองก็ต้องรู้ระเบียบสิถ้าคุณไม่รู้ระเบียบแล้วเนี่ยมาเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมาสร้างไอ้ปัญหาความขัดแย้งได้ไงพี่บอกได้เลยนะ
ได้ อ่า อืม
พี่เห็นใจคุณชัชชาติพี่คิดว่าคุณชัชชาติเนี่ยพอมีการชี้แจงคุณชัชชาติเข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจคือ เอฟ ซี
เอออันนี้สำคัญ และทีนี้ถ้าลองฟังเหตุผลนะที่ที่รฟทเนี่ยเขาได้ชี้แจงอธิบายแล้ว อันนี้ชัดเจนหรือถ้าคิดให้มันมากหน่อยเนี่ยคือไม่ได้คิดแค่ตื้นๆคิดให้มันมากหน่อยจะเห็นว่าหลายมิติเลยหนึ่งตรงนั้นคืออะไรตรงนั้นคือที่สาธารณะขนส่งสองเป็นช่วง long weekend
ใช่
อย่างเงี้ยเอาเอาแค่สองข้อนี้คุณไม่ต้องมองเรื่องอื่นเลย
แต่ข้อสามที่เขาไม่ยอมมองก็คือว่าโดยระเบียบราชการคุณจะทำอะไรคุณจะต้องขอเป็นเรื่องเป็นราวนี่ไง
อันนี้ไง
มันมีสามอันนี้แต่นี่คนก็มองว่าเอ้านี่มันเป็นเรื่องประโยชน์ของประชาชน
ครับ
ได้ดูหนังฟรี
อืม
และมันก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องวุ่นวายอะไรเลยก็แค่ตั้งจอเท่านั้นแล้วคุณจะมาขวางทำไม
อืม
แต่พอไปถึงราชการแผ่นดินเนี่ยพี่เคยพูดให้คนเขาฟังนะบอกว่า เวลาถ้าใครทำผิดเอกชนเนี่ยนะคะ อย่างมากก็โดนไล่ออกโดนตัดเงินเดือน แต่ต๊อบรู้ไหมถ้าเกิดต๊อบทำผิดราชการ ต๊อบอาจจะโดนโทษวินัยต๊อบอาจจะโดนโทษอาญาถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองบาทเดียวก็คือโกงค่ะ
ไม่ได้โอ้
ไม่ใช่ว่าเป็นแสนเป็นล้านนะครับบาทเดียวก็คือโกง
ครับ นี่คือ
เพราะฉะนั้นคนที่เขารับราชการเขาจะต้องตระหนักรู้กฎเกณฑ์ระเบียบขั้นตอน และอีกอย่างนึงนะต๊อบพี่เนี่ยเคยเถียงกับคนมาเนี่ยแล้วพี่แพ้เนี่ย
เรื่องอะไรฮะ
เพราะพี่เนี่ยว่าด้วย ด้วยไอ้เหตุผลว่ามันอันนี้มันดีมันควรจะทำอย่างนั้น
ครับ
สุดท้ายคนที่เขาชนะพี่เขาพูดว่าไง ไม่รู้แล้วค่ะมันเป็นระเบียบค่ะถ้าไม่ทำตามระเบียบก็ทำให้ไม่ได้ค่ะ
อ่าเขามีกฎมีระเบียบของเขาแพ้ฮะ
แพ้ไหม แพ้
ใช่ผมเข้าใจที่
เราจะมีเหตุผลมากมายก่ายกองมันน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าทำแล้วมันดีอย่างนี้อันนี้มันก็ง่ายนิดเดียวมันไม่เห็นจะมีเรื่องมากเลยทำเองนู้นได้ทำนี้ได้ถ้าเกิดเราให้เหตุผลดีมากจนเขาเถียงเราไม่ได้เขาจะใช้ประโยคคำนี้ไม่รู้ละค่ะ
เออ เออ
มันเป็นระเบียบค่ะมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ค่ะถ้าไม่ทำตามขั้นตอนเราก็ไม่สามารถอนุญาตให้ทำได้ค่ะ
อืมแพ้ครับ
แพ้ไหม เออ
อืม
เหตุผลดีแค่ไหนก็แพ้ค่ะ
นี่แหละฮะก็ถึงบอกว่าเวลาเราเข้ามาอยู่ในสังคมหมู่มากมีกฎมีระเบียบเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอันนี้มาอันดับหนึ่ง
แล้วหัดรู้ระเบียบซะมั่ง <laughs> หัดรู้ระเบียบซะมั่งต้องเคยได้ยินใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาถ้าเราเติบโตเป็นพลเมืองแล้วเนี่ยเมื่อเราทำผิดอะไรเนี่ยการอ้างว่าฉันไม่รู้กฎหมายไม่ได้
อ่า อืม ครับ
ต้องจะมาอ้างบอกไม่รู้นี่ว่าเครื่องหมายนี่ห้ามจอด
อืมไม่ได้เถียงไม่ได้เลย
ทำไมไม่เขียนชัดๆไปเลยละห้ามจอด ไอ้ตัว พี แล้วมีขีดขวางจะแปลว่าอะไร
บางคนก็ศรีธนญชัยนะคือใช้วิธีอ้าวก็ป้ายไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยมันมันมันเถิบมาอยู่ตรงนี้นิดนึงมาอยู่คนละที่กับที่ผมจอด
ตำรวจก็จะบอกว่าขาวแดงเนี่ยมันจะยาวไปถึงไหนก็ตามไม่จำเป็นต้องอยู่กับป้ายถ้าเป็นขาวแดงคือจอดไม่ได้
อ่า
ใครจะไปรู้ก็นึกว่าเล่นสีกันไปเรื่อยๆขาวดำบ้างขาวเหลืองบ้างขาวแดงคือถ้าคุณทำอย่างนี้บอกได้เลยนะในฐานะซิติเซนในฐานะพลเมืองคุณอ้างการไม่รู้กฎหมายไม่ได้
เออ แล้วนี่เนี่ยไม่ได้แค่ประเทศไทยมันเป็นสากลเลยนะฮะ
เป็นสากลโลกค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็คือทัวร์ลงลงแบบงงๆว่ามันไม่น่าจะลงได้เลยอะแต่มันก็ต้องมีทัวร์มาลงจนได้
แต่ต๊อบพี่ว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่พูดยากนะคะ
โอ้โห อืม
อันนี้พี่ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน
ครับ
เพราะมีคนก็บอกว่า ในการฉายหนังกลางแปลงจะมีหนังสั้น เล็กๆใส่เข้าไปในนั้นด้วย แต่หนังสั้นอันนั้นเขาบอกว่าไปดูเนื้อหาเถอะ
อ๋อ เนื้อหาเกี่ยวกับความมั่นคงใช่ไหมฮะ
เออไม่รู้พี่ไม่พูดเอาเป็นว่า
<laughs>
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยไอ้หนังแทรกอันนั้นใส่เข้ามาเนี่ยวัตถุประสงค์คืออะไรเขาก็ตั้งคำถามกันที่ตรงนั้น
โอ้ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การได้ฉายหนังไม่ได้ฉายหนังก็เรื่องหนึ่ง
อืม
ฉายหนังเรื่องอะไรก็เรื่องหนึ่ง นอกเหนือจากฉายหนังแล้วเนี่ยมีอะไรมากไปกว่าฉายหนังไหม
อืม
เพราะต๊อบอย่าลืมนะมีคนเขาตั้งสังเกตตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ก็คือคนที่ขึ้นเวทีอ่ะ เขาสังเกตว่าคนที่ไปร่วมงานน่ะเป็นใครใช่ไหมคะ
เป็นใคร อาใช่
นั่นก็มีคนตั้งข้อสังเกตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนตั้งข้อสังเกตอันนี้แล้วมาตั้งข้อสังเกตอีกว่านอกเหนือจากฉายหนังเรื่องแล้วมันมีอย่างอื่นประกอบไหม
อืม
และไอ้ที่ประกอบมันคืออะไร
ครับ
แล้ววัตถุประสงค์ในการเอาสิ่งประกอบมามันคืออะไรพี่ว่ามันก็มันก็อะไรเป็นเรื่องของการตั้งคำถามได้นะคะ
อืม แต่มันก็น่าคิด มันก็น่าคิด แล้วเหมาะที่บรรดารถทัวร์
อ่า
รถไฟ รถอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็ควรจะเจาะ คอยเจาะจ้องให้ดีว่า เป้าประสงค์ที่แท้จริงเนี่ย มันคืออะไร แล้วมีอะไรสอดแทรกหรือเปล่า
ถูกไหม
เยาวชนจะได้อะไร